ข่าวดีสำหรับคนรอ BYD Seal ประกาศลดราคาอีกครั้ง รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างไปดูเลย สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี ที Family อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ BYD รุ่น Seal นะครับผม เนื้อหาข่าวก็ประมาณนี้นะครับ ทาง BYD ที่ประเทศจีนนะครับ ได้ตัดสินใจประกาศลดราคานะครับ รถยนต์ BYD รุ่น Seal นะครับ โดยที่ตัวรุ่นล่างสุดนะครับ รุ่น Standard Range เนี่ยได้มีการลดราคามากถึง สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรายละเอียดตามตารางนี้เลยนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่น หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรขับ สี่ Performance นะครับ ลดอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ รุ่น เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ Performance เหมือนกัน ลดอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รุ่น เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ Luxury นะครับ ไม่ลดนะครับ แล้วก็รุ่น ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Luxury ลดอยู่ที่ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเราคือรุ่นล่างสุดนะครับ รุ่น ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Standard Range นะครับลดอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งส่งผลให้ราคาล่าสุดของ BYD Seal นะครับ รุ่นล่างสุดนะครับ มีราคาเริ่มต้นที่คิดเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ไม่ถึงล้านนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าจุดสาม แสนบาทนะครับ เดี๋ยวแวะไปชมสปอตจากน้อง BYD Seal สักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาสรุปกันอีกทีนึงครับผม ทุกท่านครับ BYD Seal จากเนื้อหาในข่าวนะครับ ก็มีการวิเคราะห์ว่าทำไม BYD Seal ต้องปรับลดราคาลงนะครับ ก็เหตุผลสืบเนื่องมาจากทางเทสลานั่นแหละที่ปรับลดราคาก่อนเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ทำให้การแข่งขันทางด้านราคาของรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะดุเดือดนะครับ ทำให้ BYD Seal เนี่ยต้องปรับลดราคาเพื่อเพิ่มยอดขายนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดการแข่งขันแบบนี้นะครับ ยังไงก็จะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคนะครับ ที่ได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่รถรุ่นนี้จะเข้ามาไทยประมาณปลายปีนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ ลองเม้นไว้ในใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ ว่ารถรุ่นนี้จะเข้ามาไทยเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็น่าซื้อน่าใช้หรือเปล่านะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ ที่เราจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็รับฟังครับอยู่เรื่อยๆนะครับผม ฝากด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ